realme TechLife Air Purifier Pro เป็นเครื่องฟอกอากาศที่ให้คุณได้มากกว่าระดับ Pro ครับ มีการควบคุมแบบอัจฉริยะนะครับ คือทั้งจากการสัมผัสด้านบน จะเป็นการเปิดปิดตั้งความแรงพัดลม หรือว่าตั้งเวลาปิดเครื่องก็ทำได้ครับ และแอปพลิเคชัน realme Link ที่คุณสามารถควบคุมได้ทั้งจาก Wi-Fi สี่จี หรือ ห้าจี ครับ มีการวัดค่าฝุ่น PM สองจุดห้า นะครับด้วยระบบเลเซอร์เซนเซอร์ และแสดงผลค่าต่างๆนะครับด้วยหน้าจอ แอล อี ดี ที่สดใสด้านหน้าตรงนี้ครับ จะเป็นอย่างไรเนี่ยเดี๋ยววันนี้ไปดูรีวิวกันในราคาระดับโปรที่ไม่แพงนะฮะ ไปดูกันครับ realme TechLife Air Purifier Pro สวัสดีครับ ผมพัดจาก 3PAT Review วันนี้ขออนุญาตใส่สีเหลืองให้ realme หน่อยนะฮะ หลายคนอาจจะยังไม่คุ้นตาว่า realme มีเครื่องฟอกอากาศด้วยเหรอ มีนะครับ กับซีรีส์ของ realme Tech Life นั่นเอง เป็นอุปกรณ์ ไอ โอ ที จาก realme นะครับ และณวันนี้เนี่ยเราอยู่กับ realme TechLife Air Purifier Pro ซึ่งรุ่น Pro เนี่ยคือสามารถปล่อยอากาศบริสุทธิ์นะครับได้เยอะค่า Clean Air Delivery Rate เนี่ยถึง สี่ร้อยแปดสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงเลย ดังนั้นห้องใหญ่ๆก็สามารถใช้งานได้นะครับ มาดูภาพรวมตัวเครื่องก่อนเดี๋ยวอธิบายว่าเขาฟอกอากาศได้สะอาดอย่างไรนะฮะ รอบตัวเครื่องเนี่ยจะมีการดูดอากาศนะครับที่ยังไม่ได้ฟอกนะเข้าสู่บริเวณในตัวเครื่องจากด้านหน้าและด้านหลังนะครับแล้วก็ปล่อยอากาศบริสุทธิ์ออกมาที่ด้านบน ความกว้างของตัวเครื่องเนี่ยประมาณสัก ยี่สิบ กว่าเซน สามสิบ เซนเท่านั้นเองนะครับดังนั้นเนี่ยตั้งแล้วเนี่ยก็ไม่ได้เลยโต๊ะออกมาทำให้มันไม่เกะกะภายในบ้านเลย และความง่ายในการใช้งานนะครับก็คือรุ่นนี้เนี่ยที่ด้านบนจะมีปุ่มนะครับเป็นระบบสัมผัสที่เราสามารถสัมผัสใช้งานสั่งการได้นะครับตั้งเวลาปิดตัวเครื่องปรับความแรงของลมได้สามระดับ หรือจะเป็น custom นะครับที่ตั้งเพิ่มเติมได้ในแอปพลิเคชัน และโหมด Sleep ครับรวมถึงโหมด auto นะครับก็สามารถเปิดได้ตรงนี้ เมื่อเราใช้งานเป็นโหมด auto นะครับเขาจะมีระบบเลเซอร์ที่ไว้วิเคราะห์อนุภาคฝุ่นขนาดเล็ก PM สองจุดห้า นะครับก็จะแสดงผลค่าฝุ่นมานะครับว่าตอนนี้เนี่ยอากาศเราเนี่ยมีความสะอาดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับมีค่า PM สองจุดห้า ที่ปะปนในอากาศเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ หน้าจอแสดงผลด้านหน้านี้ยังแสดงทั้ง Wi-Fi และก็ ยู วี ซี อีกด้วย เดี๋ยวเรามาเล่าต่อให้ฟังครับ การถอดเปลี่ยนฟิลเตอร์รุ่นนี้นะครับทำได้ไม่ยากเลยนะฮะจะมีแม่เหล็กอยู่ สอง จุดนะครับฝาหลังจะมีรูพุนนะครับที่เป็นเหมือนตะแกรงนะครับช่วยกรองฝุ่นหยาบเส้นผมขนาดใหญ่ไปได้ก่อนนะครับส่วนฟิลเตอร์การกรองฝุ่นจริงๆเนี่ยจะเรียกว่า three in one HEPA filter แบบ สาม ขั้นตอน และกรองฝุ่นได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศานะครับเป็นฟิลเตอร์แบบทรงกลม จะมีขนาดใหญ่กว่าในท้องตลาดนิดนึงนะครับถ้าเราคุ้นตากันฟิลเตอร์ตัวนี้เนี่ยจะมีทั้งหมดนะครับตั้งแต่ขั้นแรกนะครับคือเป็นเหมือนตะข่ายนะครับในการกรองฝุ่นหยาบเส้นผมขนสัตว์ขนาดใหญ่ ชั้นที่สองเนี่ยจะเป็น HEPA filter นะครับที่ช่วยกรองฝุ่น PM สองจุดห้า และมีการเคลือบสารต้านแบคทีเรียและไวรัสนะครับได้มากกว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ เลย ว้าว รวมถึงชั้นที่สามนะครับก็เป็นพวกการกรองสารระเหยฟอร์มาลดีไฮด์ต่างๆนะครับดังนั้นเนี่ยทั้งเรื่องของฝุ่นนะครับเชื้อโรคต่างๆ และก็สารระเหยเนี่ยเขาสามารถที่จะกรองได้ด้วยฟิลเตอร์ตัวเดียวตัวนี้ครับก็เรียกว่าใช้งานได้สบายนะครับอายุการใช้งานถึง สามพันห้าร้อย ชั่วโมง เมื่อต้องการเปลี่ยนนะครับก็เปลี่ยนตัวใหม่ใส่เข้าไปแบบนี้ แล้วก็ปิดฝา เท่านี้นะครับก็ถือว่าใช้งานได้เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ดอกจันไปนิดนึงนะครับว่าในตอนแรกที่เขาส่งมาให้เนี่ยมันจะมีพลาสติกที่ซีลตัวของไส้กรองอยู่นะครับอย่าลืมแกะพลาสติกออกก่อนใช้งานด้วยนะครับ โดยบนหน้าจอนี้นะครับจะมีสีทั้งหมดสามสีด้วยนะครับถ้าเป็นสีเขียวเนี่ยคืออากาศสะอาดนะครับมีค่า PM สองจุดห้า ต่ำกว่า เจ็ดสิบห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับสีส้มก็จะสกปรกมากขึ้นนะครับส่วนสีแดงเนี่ยก็จะเป็นคุณภาพอากาศที่แย่นะครับดังนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะดูอากาศในห้องเราได้แบบเรียลไทม์เลยทั้งบนหน้าจอนี้นะครับแล้วก็แอปพลิเคชันในแอปพลิเคชันเนี่ยซึ่งสามารถใช้งานได้ทั้งบน Android และ iOS ถ้าเกิดว่าคุณอยากปรับค่าใดๆเพิ่มเติมนะครับนอกจากการกดปุ่มข้างบนเนี่ยเช่น Custom นะครับเราก็สามารถที่จะกดได้ปุ่มที่สี่เนี่ย เนี่ยนะครับจะเป็น Custom เราสามารถเลือกได้เลยนะครับว่าจะให้ลมเนี่ยแรงเท่าไหร่นะครับหรือว่าสามารถฟอกอากาศได้ในพื้นที่เท่าไหร่นะครับและรวมถึงการตั้งเวลาต่างๆเนี่ยคุณก็สามารถตั้งเป็นค่า schedule ในแอปพลิเคชันก็ได้หรือจะเป็นการตั้งค่าง่ายๆนะครับจากด้านบนเนี่ยเช่นหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงแปดชั่วโมงนะครับสำหรับการตั้งค่าปิดการฟอกอากาศก็ได้คำถามสำคัญว่าทำไมเราต้องตั้งค่าการฟอกอากาศให้ปิดตัวเองด้วยฮะบางรุ่นอาจจะไม่มีฟังก์ชันนี้ซึ่งผมมองว่ามันสำคัญนะโดยปกติแล้วนะครับในบ้านที่เราพักอาศัยเนี่ยอาจจะมีวันที่มีฝุ่นและไม่มีฝุ่นครับซึ่งในวันที่ไม่มีฝุ่นเนี่ยฝุ่นน้อยใช้คำนี้ดีกว่าการที่เราจะเปิดเครื่องฟอกอากาศตลอดเวลานะครับทำให้มันเปลืองการใช้งานของฟิลเตอร์นะครับถ้าเราสามารถตั้งเวลาได้นะครับเช่นฟอกอากาศแปดชั่วโมงตอนที่เรานอนนะครับตอนที่เราอยู่บ้านแบบนี้เออมันก็เป็นฟีเจอร์หนึ่งนะครับที่ช่วยถนอมเรื่องของไส้กรองได้และเน้นย้ำคำว่า schedule นะครับหรือการตั้งเวลาทำงานสามารถตั้งได้เลยว่าทำงานตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงซึ่งตั้งแต่ผมรีวิวมานะครับผมรู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นตัวแรกที่ทำได้นะครับนอกจากนี้ในแอปพลิเคชันเนี่ยเรายังสามารถตั้งค่าเพิ่มเติมได้หลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการอัปเดตเฟิร์มแวร์การตั้งค่าเสียงหรือไฟบนหน้าจอให้ติดหรือไม่ติดนะครับและรวมถึงการเปิดปิดและการตั้งค่า ยู วี ซี นะครับอันนี้เนี่ยเราสามารถเปิดปิด ยู วี ซี ได้ด้วยจากตรงนี้ฮะแอปพลิเคชันนี้ใช้งานได้ทั้ง Wi-Fi สี่จี และ ห้าจี นะครับดังนั้นอยู่นอกบ้านคุณก็สามารถควบคุมเครื่องฟอกอากาศที่บ้านได้ ทีนี้มาถึงจุดสำคัญครับว่า realme TechLife Air Purifier Pro ทำไมถึงฟอกอากาศได้ดีกว่านะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเครื่องฟอกอากาศจะมีสเปคว่า ซี เอ ดี อาร์ นะครับหรือว่า Clean Air Delivery Rate คืออากาศบริสุทธิ์ที่ปล่อยออกมาเนี่ยได้กี่ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง เจ้าตัวนี้คือ สี่ร้อยแปดสิบ ถูกไหมทีนี้มีค่าตัวแปรใหม่มาแนะนำครับคือค่า ซี ซี เอ็ม หรือมวลอากาศบริสุทธิ์สะสม เขาบอกว่าเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยเราจะสามารถวัดค่าของอนุภาคในอากาศนะครับที่ปล่อยออกมาหรือว่าเป็นตัว P นะครับและสารระเหยฟอร์มาลดีไฮด์ต่างๆเป็นตัว F นะครับ P เนี่ยแบ่งเป็น สี่ P นะครับคือ พี หนึ่ง พี สอง พี สาม พี สี่ F เหมือนกัน เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม เอฟ สี่ ซึ่งเลขสี่เนี่ยคือสะอาดที่สุดนะครับ realme TechLife Air Purifier Pro ตัวนี้นะครับได้ทั้ง พี สี่ และ เอฟ สี่ เลย ดังนั้นเนี่ยอากาศที่ออกมาเนี่ยและมวลอากาศที่สะสมนะครับถือว่าสะอาดมากๆ และทั้งหมดนี้คือ realme TechLife Air Purifier Pro ครับ ในราคาจำหน่ายที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ในช่วง สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด นี้นะครับ จะมีโปรโมชั่นพิเศษลดเหลือ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น สำหรับใครที่สนใจนะครับเรียนเพิ่มเติมลิงก์ใต้คลิปนี้เลย วันนี้ผมพัดจาก 3PAT Review ลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ว่าจะเป็นสินค้าใดเพิ่มเติมจาก realme Tech Life ใครมีคำถามเพิ่มเติม คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยฮะ บ๊ายบายครับ สวัสดี